สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ก็ก่อนเข้านอนนะทุกท่าน พอดีว่ามันมืดค่ำไวเนาะ ช่วงหน้าหนาว ตอนเนี้ยผมเข้าใจ ถ้าไม่ดูนาฬิกานะ ถ้าไม่ดูเวลานะ ผมนึกว่า 4 ทุ่มแล้วทุกท่านนะครับ ฟ้ามืดตั้งแต่ 17 นาฬิกา เหลือเชื่อทุกท่าน ที่บ้านผมน่ะ 17 นาฬิกาฟ้ามืด 18 นาฬิกา แต่ละคนเข้าบ้านเข้าเรือนนอนกันแล้วนะท่าน ทุ่มหนึ่งเหมือน 4 ทุ่มเลยนะ ผมก็เลย เฮ้ย นาฬิกาเราหลอกหรือเปล่าวะ ทำไม 17 นาฬิกาแล้วมันมืด <laughs> ก็เลย เอ้ย ยังไม่ถึงเวลานอน ก็เลยมาคุยกับ FC ซะก่อน พอดีว่าอันนี้ไม่ถึงขั้นว่า อันนี้นะทุกท่าน FC ตั้งคำถามมานะทุกท่าน FC ตั้งคำถามมา ผมเข้าใจนะ เข้าใจถึงความรู้สึกของ FC นะ เอ๊ะ นะ FC เอ๊ะ ทำไมคุณพ่อไม่อยู่ช่วยงาน ทำไมถึงไปหารับจ้างนะ ทั้งๆ ที่แบบมีผู้ใหญ่ใจดีนะ ให้เงินนะ แล้วก็ให้ข้าวให้อะไรกิน ไม่ต้องไปรับจ้างก็ได้ อะไรประมาณนั้น คือมันเป็นอย่างนี้ทุกท่าน ผมเนี่ยไม่อยากจะทำเหมือนบ้านของยายไล ตอนที่มันงานมันยากที่สุดเนี่ยก็คืองานขึ้นหลังคานะ งานขึ้นหลังคา แล้วก็งานก่อฉาบ งานก่อฉาบเนี่ยเป็นงานที่หนักนะ ขึ้นหลังคาก็หนักนะทุกท่าน ทุกครั้งที่ผมมุงหลังคาเองนะ สมมุตินะ สมมุติบ้านหลังไหนที่ผมต้องมุงหลังคาเองคนเดียว โดยที่ไม่มีใครมาช่วยยิง ไม่มีใครมาช่วยขึ้นเลย น้ำหนักผมลงนะ ลงประมาณสัก 3 โล 2 โล 3 โลเลย กว่าจะมุงหลังคา กว่าจะขึ้นโครงเสร็จเนี่ย น้ำหนักลงทุกครั้งนะทุกท่าน เพราะมันอยู่ข้างบนแล้วมันตากแดดแบบเหงื่อแบบเต็มตัวอยู่ตลอดนะครับ มีบ้านหลังนี้แหละที่เบาแรงผมได้เยอะเลยนะครับ เบาแรงแบบเยอะมากๆ หลังแรก ครั้งแรกที่ผมทำงานจิตอาสาแล้ว ผมไม่เหนื่อยในส่วนของขึ้นโครง แล้วก็ฉาบ ก่อฉาบนะทุกท่าน ก่อฉาบนี่เป็นอะไรที่แบบ อู้ เหนื่อยนะครับ แล้วก็เทพื้นนะทุกท่าน เทพื้นก็เป็นงานที่เหนื่อยนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย เกือบทุกอย่างอะนะ เกือบทุกงานเนี่ย ผมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ออกแรงเต็มที่เท่าที่ผมเคยทำอะนะ มีคุณพ่อนะ มีคุณพ่อช่วยซัพพอร์ตนะ งานหนักๆหมดเลยนะทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณพ่อแกมีเพื่อนนะท่าน แกมีคนชาวบ้านนะท่านนะครับ แกมีชาวบ้านที่มาช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมผมถึงอยากให้คุณพ่อเนี่ยไปหารับจ้างนะ ในช่วงที่มันเป็นงานเบาแล้ว ก็คือเป็นงานขึ้นโครง แอ้มฝา มันเป็นงานเบา ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องแบกหาม หรืองานหนักนะ แค่ตัดเหล็ก วัดแล้วก็ตัดเหล็ก เอาไปแปะใส่ แล้วก็คำนวณว่าไม้ฝาอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะไปลงตรงนั้นตรงนี้ แค่นี้ มันเป็นงานแบบค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็ใช้ความคิดนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งงานตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ได้หนัก มันไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ ผมก็เลยอยากให้คุณพ่อเนี่ยไปหารับจ้าง เพราะว่าคุณพ่อปฏิเสธงานจ้างมายาวมากเลยนะครับ มีคนจะมาจ้างงานคุณพ่อเนี่ยเต็มเลยนะท่าน ชาวบ้านเขามาจ้างงานช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็กลมันนะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเพิ่นจะมีงานเยอะนะท่าน เพิ่นจะมีงานเยอะ ผมก็ให้แกไป แต่ถ้าวันไหนผมบอกว่าคุณพ่อวันนี้อยู่ช่วยงานผมนะ แกก็จะไม่ไปนะครับ แกก็จะไม่ไป แกก็จะหยุดอยู่ช่วยงานผม ผมก็เลยบอกว่าวันที่ยิงไม้ฝาค่อยหยุดนะ วันที่ยิงไม้ฝาเนี่ยค่อยหยุด พอช่วยกันยิง ช่วยกันยิงคนละเครื่องคนละฝั่ง มันจะได้ง่าย ถ้าวันที่ผมยิงไม้ฝาไม่มีคุณพ่อช่วยก็เหมือนเดิม ผมก็อาศัยใช้เครื่องมือมัดเอานะครับ มัดอีกข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งผมก็ยิง มันก็จะช้ามากนะท่าน แต่ว่าทำได้นะ แล้วก็งานมันไม่ได้หนัก แต่ว่ามันช้าเนี่ย มันช้าตรงที่เราต้องไปมัดอีกด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็ยกนะครับ มันจะช้าตรงนี้นะทุกท่าน เพราะฉะนั้นก็วันที่ยิงไม้ฝานะครับ ผมจะให้คุณพ่อเนี่ยหยุด 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ 1 วันดิ หยุดจนกว่าแบบยิงไม้ฝาเสร็จนะทุกท่าน ให้คุณพ่อหยุดนะ อยากให้คุณพ่อเนี่ยมีรายได้ทุกวันนะทุกท่าน มีรายได้จากการรับจ้างทุกวัน จะได้มีเงินซื้อขนมให้โมจินะทุกท่าน เหมือนบ้านของยายไลนะ บางทีเราก็รู้สึก เป็นเพราะเรามาสร้างบ้านให้หรือเปล่า เขาก็เลยไม่ได้ไปรับจ้าง มันก็เลยเป็นหนี้เป็นสินแบบนี้ มันเป็นเพราะเรามาทำบ้านให้หรือเปล่า เขาก็เลยไม่ได้ไปหาอยู่หากินตามปกติ เราก็บางทีก็คิดนะ เพราะฉะนั้นก็ บ้านหลังนี้ผมก็เลยอยากให้เจ้าของบ้านเนี่ยไปหารับจ้างได้ปกติ หยุดแค่บางวันที่ช่วยผมก็พอนะครับ หยุดบางวันก็พอ แต่ว่าคุณพ่อแกโอเคนะ แกโอเคตรงที่แกรู้จักใช้เงินนะท่าน รู้จักบริหารเงินนะ และแกไม่เคยเซ็นร้านค้านะ แกดีตรงนี้แหละ แกไม่เคยไปเซ็นร้านค้า แกไม่มี แกจะไม่ไปเซ็นใคร แกจะไม่ไปยืมใคร นิสัยของคุณพ่อนะ ถ้าแกไม่มีเนี่ย แกจะไม่เอ่ยปากขอยืมใคร แล้วก็ไม่ไปหาใคร สมมุติว่า อันนี้คือ ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะ วันที่แกไม่มีเงินเลย วันที่แกไม่มีขนมไม่มีอะไรให้โมจิกิน เขาก็จะพาโมจิเนี่ยไปออกไปทุ่งนา ออกไปหาปูหาอะไรกิน ก็จะกินให้ลูกกิน ก็บอกลูกว่ามันไม่มีเงินนะ พ่อยังไม่หาเงินไม่ได้ โมจิเขาก็เข้าใจนะ โมจิเขาไม่ได้งอแงว่าจะกินขนมนะทุกท่าน เพราะฉะนั้นน่ะ คุณพ่อเนี่ยเคยมีช่วงหลายหลายครั้งที่แกไม่มีเงินซื้อขนมให้โมจิเนี่ย แกก็จะพาลูกกินหอยบ้าง กินปูกินปลาบ้าง เพราะแกหากินเก่งคุณพ่อนะ แต่มีประมาณ 3-4 ครั้งนี่แหละที่แกไม่มีเงินติดตัวเลยนะ ที่แกแบบไม่มีงานจ้างแบบมันว่างหลายวันอะนะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ชมแกนะ แกก็ถือว่าพยายามหาทุกทางนะทุกท่านเพื่อให้น้องโมจิได้กินเหมือนคนอื่นอะนะ แกไลฟ์สดใน TikTok นะ ที่สำคัญแกไลฟ์สดใน TikTok แล้วก็ปักตะกร้าขายของอะนะ แกปักตะกร้าขายของใน TikTok นะ แกได้อาทิตย์ละ 200 นะ แกได้อาทิตย์ละ 200 300 บาท แล้วแต่ได้ขาย ถ้ามันได้ขายแกก็ได้เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนั้นเท่าที่แกเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนที่ผมจะมาสร้างบ้านให้เนี่ย ช่องแกโดนแบน ช่องแกเหมือนกับว่าไปทำผิดกฎ แล้วโดนแบนนะ มันก็เลยไม่สามารถปักตะกร้าขายของได้นะครับ แกก็เลยสมัครช่องใหม่นะครับ เพิ่งจะทำได้ประมาณ 800 ผู้ติดตามนี่แหละ ชื่อช่อง TikTok ของแกเนี่ย แกบอกว่าชื่อนิดนิดหน่อย อะไรสักอย่างเนี่ย นิดนิดหรือว่านิดหน่อยนี่แหละ ก็ลองไปดูนะทุกท่าน เห็นไหม แกพยายามหานะ แกพยายามหาทุกทางนะ แล้วก็คุณพ่อ พ่อนิดเนี่ย แกซ่อมโทรศัพท์เป็นด้วยนะ แกคล้ายๆผมเลย แกเวลาโทรศัพท์แกหน้าจอแตก แกจะสั่งซื้อหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนเองนะครับ แกสั่งซื้อหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนเองเนี่ย แกซ่อมโทรศัพท์ได้นะ เปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนอะไรเงี้ยได้นะทุกท่าน เพราะนั้นก็คล้ายๆกัน ซ่อมเล็กๆน้อยๆได้เหมือนผมเลย ซ่อมนู่นซ่อมนี่เล็กๆน้อยๆได้นะ แล้วก็งานช่างเนี่ย แกก็ทำได้ทุกงานนะ ไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้อง ตีฝ้า ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นทาสีที่แกยังไม่เคยทำ ยกเว้นทาสีที่แกยังไม่เคยทำ แต่แกก็ทำได้ ผมก็เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยทาสีเหมือนกัน แต่พอถึงเวลามันก็ทำได้นะ งานช่างแกก็ทำเป็นทุกอย่างนะ <coughs> ก็อย่างบอกแหละ คุณพ่อเนี่ยแกเป็นคนซื่อๆนะท่าน แกไปรับเหมาก่อสร้างนะครับ ไปเป็นคล้ายๆว่าตั้งทีมงานขึ้นมานะ แล้วก็พากันไปรับเหมางานนะครับ ไปรับเหมางานแล้วก็โดนโกงมา แกโดนโกงมา แต่แกไม่ยอม คล้ายๆกับว่าแกเอาเงินส่วนตัวเนี่ยจ่ายให้กับลูกน้อง จ่ายให้กับลูกทีมที่แกพามาด้วยนะ เอาเงินตัวเองจ่ายให้จนตัวเองเนี่ยติดลบ 200,000 นะครับ จนตัวเองเนี่ยไม่มีเงินนะครับ ก็เลยเลิกทำตั้งแต่นั้นแล้ว ว่าง่ายๆ แกโดนโกงมา แต่แกไม่โกงต่อนะ แกโดนโกงค่าแรงมา แต่แกเอาเงินส่วนตัวที่แกมีอยู่อะจ่ายค่าแรงให้กับลูกน้องที่มาด้วยกับแกนะ ที่มาช่วยงานแกนะ ก็เป็นคนโอเคนะทุกท่าน แกยอมติดลบคนเดียวดีกว่าลูกน้องติดลบด้วยอะไรเงี้ย บางคนน่ะ สมมุติว่าโดนโกงมาเนาะ เขาก็จะไม่จ่ายเงินกับลูกน้องนะ ลูกน้องที่มาด้วยก็เขาก็จะไม่ให้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ให้เงินมา แต่พ่อนิดน่ะ แกโดนโกงมา แต่ว่าลูกน้องที่แกพามาด้วยนะ พามาทำงานด้วยเนี่ย แกเอาเงินให้ แกเอาเงินส่วนตัวแกให้ แล้วก็เลิกทำก่อสร้างนะครับ ส่วนคนที่โกงไปเขาก็บอกแกอยากได้เงินก็ไปฟ้องร้องเอา แกก็บอกแกสู้ไม่ไหว ถ้าไปถึงขั้นไปฟ้องนะ แกไม่มีเงินสู้ แกบอกงี้ ไม่มีเงินสู้คดี แกก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะครับ ไม่ใช่กลับมาอยู่บ้าน แกมาขับแท็กซี่ ขับแท็กซี่ก็แต่ละวันก็ได้แต่ค่ารถนะ พอไปเช่ารถแท็กซี่ขับ แต่ละวันได้แต่เงินค่าเช่าให้กับแท็กซี่ เงินเก็บไม่เหลือนะ ขับแท็กซี่ได้ แต่ละวันพอแต่จ่ายค่าเช่าไปวันๆ เนี่ยแกก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะครับ กลับมาอยู่บ้านทำไร่ทำสวนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่ง ตอนกลับมานะมีรถกระบะคันหนึ่ง เพื่อนยืมเอาไปขนขี้ไก่ รถคว่ำพังเสียหายยับ และก็ไม่ได้เรียกร้องว่าต้องชดใช้คืน เพื่อนก็บอกว่าไม่มีเงินใช้ ไม่มีเงินซ่อมให้ จะทำยังไงดี คุณพ่อก็บอกไม่เป็นไร ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร แกก็คล้ายๆเหมือนคุณพ่อ แกก็ไม่ได้มี แกว่าคนไม่เป็น คุณพ่อนะ เป็นคนขี้เกรงใจนะครับ เหมือนตอนกลางค่ำกลางคืนนั่นแหละ ตอนกลางค่ำกลางคืนมีคนเมาเหล้าเมายาเนี่ย เดินผ่านบ้านแกตอนดึกๆดื่นๆ แล้วมาแบบเกาะแกะโมจิ ตอนที่โมจิอยู่คนเดียว พ่อไปก้านกบอะไรเนี่ย สมมุตินะ สมมุติเฉยๆนะครับ สมมุติว่าคุณพ่อเนี่ยไปหากบหาเขียด แล้วมีคนเมาเหล้าเมายาเนี่ยมาพยายามจะงัดบ้านเข้าหาโมจิ ตอนที่คุณพ่อไม่อยู่ พอคุณพ่อรู้เรื่องก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ไปหาเรื่อง ไม่ได้ไปโวยวาย แกก็ปล่อยผ่านนะ แกเป็นคนที่ไม่พูด แต่ถามว่าในใจแกมันอาจจะแบบ แกอาจจะ อันนี้เหมือนกันนะ ผมว่านะ แกเป็นคนซื่อๆ ไม่ค่อยพูด เป็นคนขี้เกรงใจนะท่าน เหมือนกินข้าวแหละนะครับ แกกินข้าวหรือยัง แกก็บอกว่ายัง แกบอกไม่หิว ทั้งๆที่แกไม่มีข้าวกิน แกไม่มีข้าวกิน แกก็ไม่พูดนะ ถ้าเราไม่ ไม่ถามไม่เจาะลึกเข้าไปแกก็ไม่บอกว่าแกไม่มีข้าวกิน มันก็แปลกคนดี นะเพราะฉะนั้นก็ ผมเข้าใจคุณพ่อจริงๆคุณพ่ออยากทำรั้วนะเพราะไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเข้ามา ตอนกลางคืนเข้ามาหาลูกเพราะว่าโมจิจะต้องอยู่คนเดียวตอนกลางคืนเกือบทุกคืนตอนที่ผมยังไม่มาสร้างบ้านเนี่ยเพราะคุณพ่อจะไปหากบหาเขียดเอามาขาย นะครับ น้องโมจิต้องอยู่คนเดียวตลอดนะทุกท่านตอนกลางคืนคุณพ่อกลับมาอีกทีก็มัน 4 ถึง 5 ทุ่มนะครับกลับมาหากบหาเขียดหาเอี่ยนเอาไปขายตอนเช้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ห่วงลูกอยู่นะ พ่อแกบอก น้องโมจิตลอดว่าถ้าไม่ใช่พ่อถ้าไม่ใช่เสียงพ่อห้ามเปิดประตูให้ใครนะ ก็มีคนแบบมาเคาะประตูตอนกลางคืนดึกๆก็มีแต่โมจิก็ไม่เปิดนะครับ มีคนเมาเหล้าเมายาเข้ามาก็มีทุกท่าน นะครับ เพราะนั้นก็ บ้านหลังนี้ที่เรามาสร้างให้เนี่ย ถูกแล้วทุกท่าน นะและที่ผมย้ำว่าเรื่องรั้วบ้านเนี่ย ของน้องโมจิเนี่ยผมจะทำให้เนี่ยก็เพราะเหตุผลอย่างนี้แหละนะครับผมได้ฟังจากปากของชาวบ้านเล่ามาให้ฟังผมก็เลย เข้าใจเดี๋ยว เรื่องรั้วเนี่ย ในที่สุดแล้วถึงแม้งบมันจะหมดก็ตามเดี๋ยวผมจะพยายามหาทางทำให้จนได้สำเร็จ นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกท่านเรื่องรั้วนะผมรับปากว่าผมจะทำให้สำเร็จนะ ถ้ามันไม่ได้รั้ว ที่เป็นคอนกรีตแบบนี้ ที่เป็นเสาแบบนี้ผมก็หาไม้ นะหาไม้ตามป่าตามเขาพวกนี้แหละหาขอเอา หรือถ้าขอไม่ได้ก็หาแบบ ไม้เก่าๆที่เขาทิ้งแล้วที่เขาไม่เอาอ่ะ เอาไปใส่ให้เอาไปทำให้ นะประมาณนี้นะท่านก่อนเข้านอนเล่าสู่กันฟัง โซเลเรื่องพ่อโมจินะฮะ กับน้องโมจินะครับท่านเป็นคู่พ่อลูกที่สู้ชีวิต นะครับสู้ชีวิต สุดๆนะ นะฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ